จินตนาการดูสิว่าถ้า AI สามารถฟังได้ดีกว่ามนุษย์ล่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจของนวัตกรรมล่าสุด ที่กำลังจะพลิกโฉมโลกการฟังและสื่อสารของเราแต่มาดูกันว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนกันอย่างล่ะ SCB 10X ซึ่งเป็นหน่วยงานลงทุนเทคโนโลยีแห่งการปฏิวัติสังกัด SCBX Group ได้ประกาศความร่วมมือเป็นผู้นำร่วมในการลงทุนรอบการระดมทุนก่อนการปล่อยเมล็ดพันธุ์ Pre-Seed มูลค่า หก ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับบริษัท Hearvana ซึ่งเป็นบริษัทที่กำลังบุกเบิกเทคโนโลยีปัญญาปัญญาในด้านการฟังเพื่อให้ทั้งมนุษย์ และเครื่องจักรสามารถบรรลุถึงความสามารถในการฟังที่เหนือมนุษย์ได้รอบการระดมทุนนี้ได้รับความสนใจสูงมาก จนเกินกว่าที่คาดการไว้และยังมีผู้ร่วมลงทุนอื่นๆ ได้แก่ Point เจ็ดสิบสอง Ventures เอ ไอ สอง Incubator เอส บี ยู เอส Gateway Fund F Austin วี ซี Percent เจ ซี Ventures Pack Ventures Moy Capital และ Amazon Alexa Fund Hearvana กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการรับรู้เสียงของ AI และมนุษย์อย่างสิ้นเชิงแพลตฟอร์มของพวกเขานำเสนอการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านการขยายเสียง และการเข้าใจเสียงแบบเรียลไทม์บนอุปกรณ์ ซึ่งช่วยให้ผู้ช่วย AI อุปกรณ์ช่วยฟังแว่นตาสมาร์ท และผลิตภัณฑ์ที่ขับเคลื่อนด้วยเสียงสามารถฟังตีความและจัดการเสียงได้ด้วยคุณภาพและความล่าช้าที่ไม่เคยมีมาก่อนเหมือน กับว่าเครื่องจักรเหล่านี้สามารถรับรู้โลกได้เกินกว่าความสามารถของมนุษย์ โดยจับความตั้งใจและบริบทในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยเสียงรบกวน และช่วยให้ผู้คน สื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งระหว่างกันเองและกับเครื่องจักร แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้ง เทคโนโลยีนี้จะทำให้เครื่องจักรเข้าใจเสียงได้ดีกว่าคนจริง ๆ หรือเปล่า ลองคิดดูว่าถ้า AI สามารถแยกแยะเสียงพูดในห้องประชุมที่วุ่นวายหรือแปลภาษาได้ทันที โดยไม่ผิดพลาดมันอาจเปลี่ยนเกมในด้านการสื่อสารไปเลย แต่ในทางกลับกันจะมีใครกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือไม่ เพราะถ้าเครื่องฟังได้เกินมนุษย์ มันอาจฟังอะไรที่เราไม่ต้องการให้ฟังได้เช่นกันนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจพลาดไปการถ่วงดุลระหว่างนวัตกรรมกับสิทธิส่วนบุคคล เจฟฟรีย์ลูผู้จัดการการลงทุนของ Point เจ็ดสิบสอง Venture แสดงความเห็นว่า เรามองว่า Hearvana กำลังเข้าสู่พื้นที่ที่น่าตื่นเต้นใน AI โดยเน้นที่วิธีที่อุปกรณ์ฟังเสียง เขากล่าว ทัศนะของเราคือผลงานของพวกเขามีศักยภาพในการปลดล็อกชั้นใหม่ของปัญญาสำหรับอินเทอร์เฟซเสียงอุปกรณ์สมาร์ทและแอปพลิเคชันการฟังและเรารู้สึกตื่นเต้น ที่จะสนับสนุนทีมงานขณะที่พวกเขานำความสามารถนี้เข้าสู่ตลาด บริษัท Hearvana ก่อตั้งขึ้นโดยเชียมกอเลคเทอร์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www linkedin com slash in slash เชียมขีดกอเลคเทอร์ขีดสี่หนึ่งสองห้า บี สองหนึ่งห้าเก้า slash ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และวิศวกรรมศาสตร์พอลจีเอเลนมหาวิทยาลัยวอชิงตัน รวมกับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบฝังตัวและ AI เสียงอย่างแมเลกิทานี เอช ที ที พี เอส colon slash slash www linkedin com slash in slash melekitani ขีดเก้าสามหนึ่งหนึ่ง บี เอ หนึ่งเก้าเจ็ด slash และโทเชโอเชน เอช ที ที พี เอส colon slash slash www linkedin com slash in slash tosheo ขีดเชนขีดหก บี เจ็ดศูนย์หกศูนย์หนึ่ง เอ สี่ slash เพลินวิเชคประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ SCB สิบ เอ็กซ์ กล่าวว่า นำโดยทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญทางเทคนิคสูง และเป็นผู้เชี่ยวชาญในโดเมน Hearvana อยู่ที่จุดตัดระหว่าง AI เสียง และฮาร์ดแวร์ฝังตัวเพื่อสร้างชั้นการฟังรุ่นต่อไปที่ส่งเสริม AI ขอบและอินเทอร์เฟซระหว่างคนกับเครื่องจักรเพื่อขับเคลื่อนการฟังที่เหนือมนุษย์สำหรับเอเจนต์ AI ที่ปรับแต่งเฉพาะบุคคล ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทีมงานได้บุกเบิกเทคโนโลยีล้ำสมัยหลายอย่างรวม ถึง Target Speed Hearing เอช ที ที พี เอส colon slash slash tsh ch washington edu slash soundbubble เอช ที ที พี เอส colon slash slash soundbubble ch washington edu slash full duplex dialog agents เอช ที ที พี เอส colon slash slash swedenclm ch washington edu slash และ Proactive Conversational Assistants เอช ที ที พี เอส colon slash slash longplay ch washington edu slash ซึ่งก้าวหน้าแนวหน้าของวิธีที่มนุษย์ และเครื่องจักรรับรู้และโต้ตอบผ่านเสียงร่วมกันแล้ว ทีมผู้ก่อตั้งนำประสบการณ์หลายทศวรรษในด้านการคำนวณการฟังปัญญาฝังตัวและการเรียนรู้เชิงลึกเพื่อ นาสร้างผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงวิทยาศาสตร์ชั้นสูงกับแอปพลิเคชันในโลกจริงที่ปรับขนาดได้ พอลเบอร์นาผู้อำนวยการของ Alexa Fund แสดงความคิดเห็นว่า เราสนใจเทคโนโลยีของ Hearvana ที่ทำให้การโต้ตอบระหว่างคนและบริการ AI ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น เขากล่าว แนวทางที่มีประสิทธิภาพด้านต้นทุนของทีมงาน ในการทำให้ความสามารถการฟังขั้นสูงเข้าถึงได้มากขึ้น โดยนำเทคโนโลยีเสียงมาสู่อุปกรณ์ประจำวันสอดคล้องกับจุดเน้นของเราในการใส่ใจลูกค้าเป็นหลัก ออร์เนซิโอนีจาก AI สอง Incubator กล่าวว่า ความลึกทางเทคนิค และวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งโดดเด่น ตั้งแต่วันแรก เขาย้ำ Hearvana กำลังเปลี่ยนงานวิจัย AI เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปรับขนาดได้ ซึ่งทำให้ AI ตระหนักถึงมนุษย์และตอบสนองมากขึ้น ด้วยเงินทุนใหม่นี้ Hearvana จะขยายทีมวิศวกรรม และทีมการนำไปสู่ตลาดรวมถึงเปิดตัวการทดสอบเชิงพาณิชย์กับพันธมิตร ในระบบนิเวศอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผู้บริโภคและ AI เชียมกอเลกทผู้ก่อตั้งกล่าวว่า ที่ Hearvana เรากำลังขยายเทคโนโลยีที่สร้างการฟังที่เหนือมนุษย์ เขาพูด ครอบคลุมจากผู้ช่วย AI ที่ทำงานบนอุปกรณ์ทั่วไปอย่างแล็ปท็อปและสมาร์ทโฟน ไปจนถึงอุปกรณ์สวมใส่ที่จำกัดมากขึ้นอย่างหูฟัง และแว่นตาสมาร์ท เรามองเห็นอนาคตที่อุปกรณ์ไม่เพียงแค่ฟังแต่เข้าใจ และช่วยให้มนุษย์สื่อสารกันได้ดีขึ้น ทั้งระหว่างกันเอง และกับ AI เงินทุนนี้ช่วยให้เราขยับเร็วยิ่งขึ้นจากนวัตกรรมสู่การนำไปใช้จริง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามหรือเห็นแต้มต่อ เทคโนโลยีนี้จะส่งผลต่อตลาดงานในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างไร เช่นถ้า AI ฟังและตีความได้เกินมนุษย์ จะทำให้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแปลภาษาหรือการช่วยเหลือคนหูหนวกหายไปหรือไม่ หรือมันจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับนักพัฒนาและผู้ใช้ ลองคิดดูว่าถ้าเครื่องจักรเข้าใจเสียงได้ดีกว่าเรามันอาจช่วยคนพิการในการเข้าถึงข้อมูลมากขึ้น แต่ในทางกลับกันจะทำให้มนุษย์พึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไปจนสูญเสียทักษะการฟังที่แท้จริงหรือเปล่า นี่คือประเด็นที่อาจจุดประกายความเห็นแตกต่างแหละ ถ้าเราต้องการให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการฟังที่เหนือมนุษย์จะเป็นพรหรือภัย มีการตีความอื่นใดที่คุณอยากเสนอไหม มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันเถอะ ติดตามช่องทางมิติหุ้นเพื่อรับข่าวสารตลาดทุนได้ตามลิงก์ด้านล่าง เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เมธิฮุน ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เมธิฮุน YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เมธิฮุน ออฟฟิเชียล เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ TikTok ดับเบิลยู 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 ดอท ทิกตอก ดอท คอม สแลช เมธิฮุน